เะกกนปากะซังนี่ลกนี่ล,ลูกต้องใส่เน่ยสองอันมแล้วนลักสุดก็ต้องใสท่ทีชีแด้อืมเมนูสองมาแล้วเมนูสติกหนึ่ ทั้งยืนไปมาเลยมาไไร่ต่เดีกยวไม่ไม่ใช่หุ่นอกเป็นเรื่องปกติก่อนจะ่ายคัดชุดยฮะขาดุด เอาสุดละดีท่านในซิมเลยดี่น่ะโอ้ oh. มันมีจัดโต๊ะทยูปก,กันเลยนึ่งรูเป็นใจก,กว่าเป็นข้าวกินนะแต่อวมาพูดไปหมดท่านเล่นไทยเ <c oughs> อ้กากกินกูกทากินกะากินยาไเขียวาหาราหารอาา สองานีเ่สองานีเ่ลองเดาดทาันงตัวตัวเท่าไหร่ทสัสอพันสี่ร้อย <c oughs> เมื่อน,นี้ก็ถือว่าเปน็นมือโอกาสด, mm. ดีมาดินเนอร์นั่กันแต่ว่ายังขาดอีกคู่นึงขาดอีกคู่นึงบลาดิมาบลดิมาแต่ตัวน้อยเพราะว่าตัวใหญ่หันคาเฮียนติดเฮียนเนาะผักกรตตงกับมาดินเนอร์อยู่ต่างประเทศจ้าเมื่อนี้นะ เดี๋ยวกลับไปแล้วค่อยพาอาอเราไปน้ำนเจ้าวัชิศพาอายเราไปกินข้าวน้ำกัน,ม,นมามแซ่บๆ,ๆน้ำกันเด้อเด็ก ีก็ถือว่าเป็นบรรยากาศของโองแฮมโรงแฮมเพิ่นเนาะโลโก้เขาใหญ่เพิ่นกัสินีบริการแคปิ้งแล้วก็ฮอ,อ,องแฮมแล้วก็ห้านอาหารเนาะอันนี้จะมีสระวอยน้ำถือว่าบรรยากาศดีหลายเลยแหละดีเลยแบ่มีดีธะรมดา <laughs> สำหรับใครที่ว่าอยากมาก็ ให้บุ๊คกิ้งก่อนว่าจะเป็นห้องพักหรือห้านอาหารเป็นกระซิมีอดอร์และเป็นกาซิมีแบบเป็นโดมแล้วก็เป็นนางทางนอกเรือว่างามบรรยากาศกัน แต่ว่ามื้อนี้เคนนี้บ่ได้พักอยู่นี่เนาะจองจองแต่าห้านอาหารจองแต่อาหาร